การอ่านแจกลูก และการอ่านสะกดคำสระอะ สระอะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น อยู่หลังพยัญชนะต้น เมื่อไม่มีตัวสะกด สระจะคงรูปเดิม เราไปดูตัวอย่างคำพร้อมๆ กันเลยนะคะ กะ กอ อะ กะ ขะ ขอ อะ ขะ จะ จอ อะ จะ ฉะ ฉอ อะ ฉะ ตะ ตอ อะ ตะ ปะ ปอ อะ ปะ สะ สอ อะ สะ ยะ ยอ อะ ยะ หะ หอ อะ หะ สระอะ เมื่อมีตัวสะกด จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศอยู่บนพยัญชนะต้น หากมีพยัญชนะต้นสองตัว จะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สอง ไปดูตัวอย่างพร้อมๆ กันเลยค่ะ กัน กอ อะ นอ กัน คัน คอ อะ นอ คัน ฟัง ฟอ อะ งอ ฟัง ยัง ยอ อะ งอ ยัง ดัด ดอ อะ ดอ ดัด ตัด ตอ อะ ดอ ตัด สับ สอ อะ บอ สับ ลับ ลอ อะ บอ ลับ กรำ กอ รอ อะ มอ กรำ ตรัง ตอ รอ อะ งอ ตรัง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านแจกลูกและการอ่านสะกดคำสระอะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ